สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลาจ้า ก็คลิปสั้นวันนี้นะคะ คลิปสั้นวันนี้เราจะใช้ไพ่พี่ดำของแม่หมอนะคะ เป็นไพ่เก่าแก่ มีความขลังแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเลยวันนี้นะคะ อะไรที่ไพ่อยากจะบอกนะจ๊ะ มาดูกันวันนี้อะไรที่ไพ่อยากจะบอกนะ ตันตันตันโอ้ Hangman Devil สามเหรียญ คุณ คุณขา วันนี้อะไรที่ไพ่อยากจะบอก นะ เอ่อ คุณ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความแบบเหมือนคิดคิดตกอ่ะ อืมคิดตกคิดออกเกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่มันอืมมันมีปัญหาอยู่อ่ะคุณคิดออกว่าจะหาหนทาง เอ่อแก้ไขปัญหาอย่างไรอ่าหรือไม่งั้นก็มันจะมีทางออกนะคะ มันจะมีทางออก ว่าการแก้ปัญหาในเรื่องของความรักอ่ะ จะมีทางออก อย่างไรแบบนี้นะคะมันเหมือนกับว่าหรือไม่งั้นก็อาจจะถึงบางอ้อเอ้ยความรักเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างนี้นะความปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับความรักมันเป็นอย่างนี้นี่เองคิดตกคิดออกคิดทำใจทำใจได้อะไรประมาณนี้นะ แม่หมอมองว่าอย่างนี้นะก็คือไพ่ร้ายกับไพ่ร้ายมันมารวมกันน่ะมันจะก็จะกลายเป็นดีก็คือสถานสถาน <laughs> รีบพูดรีบพูดสถานการณ์เลวร้ายน่ะมันจะมีทางออกอ่าสามเหรียญนี่ก็คือมีทางออกสถานการณ์เลวร้ายของความรัก มันจะมีทางออกมันจะมีทางปลดล็อกปลดปล่อยปลดอะไรเงี้ยมันจะรู้ซึ้งถึงความเข้าใจ เออนะคะมันจะรู้ซึ้งถึงความเข้าใจว่าความรักเป็นอย่างนี้นะเออแล้วเราก็ต้องเราก็ยอมรับหรือเราทำใจเออบางบางท่านก็แบบอืมต้องทำใจแล้วล่ะเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยโอ้มันเป็นไปไม่ได้นะมันร้อนมัน เออจ้อจ้อจ้อบลาบลาอะไรแบบนี้ <laughs> นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือคิดตกคิดออกเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มันมีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะเออเรามาดูซิว่า ก็คือมันขึ้นในเกี่ยวกับความรักเนาะเออเราก็มาดูฟังใจเขาคนที่ เกี่ยวพันกับเราเนี่ยค่ะเกี่ยวพันกับเราเนี่ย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 คนเนี้ยนะที่เกี่ยวพันกับเรานะ เออในใจเขาอะ เออเป็นอย่างไรคิดอย่างไรกับเราเพราะเพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราคิดตกแล้วคิดออกแล้วว่าความรักเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้นะอืมเราเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะมาดูเขากันว่าเขาเข้ามีความเข้าใจเหมือนเราไหมอ่านะ อย่าอยู่อย่างอยากโอ้ เขาก็ อยากจะ take action นะ ยิ่งสูงยิ่งหนาแต่เขาก็ไม่กล้า เพราะเขากลัวความสัมพันธ์นี้มันมันล่มก็อย่างว่านะโลกยังหมุนไปก็คือยังมีโอกาสอยู่นะ ความรักเนี่ย ความรักในครั้งเนี้ย คือมันยังมีโอกาสอยู่นะ ก็มันมีทางออกเหมือนที่ เอ่อไพ่ เขาอยากจะบอกนั่นแหละนะ จะมีทางออกนะคะ โลกยังหมุนก็คือ อย่าเพิ่งผลีผลามเกี่ยวกับความรัก อืมทำความเข้าใจรอก่อน รอรอรอประมาณนี้นะคะ คลิปสั้นวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แม่หมอเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่มีความรักนะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา